5 วิธีขจัดพลังงานลบออกจากตัวของเรา และเสริมสร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวของเราค่ะ ข้อแรก เลิกเสพดราม่าทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซเชียลหรือว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เอาเวลาตรงนั้นมาใส่ใจในการดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเองทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเราดีกว่าค่ะ ข้อที่ 2 อยู่ให้ห่างไกลจากคนที่คิดลบทำในสิ่งที่ไม่ดี พูดในสิ่งที่ไม่ดี ปล่อยพลังลบให้กับคนรอบข้างนะคะ เราต้องพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวก คนที่มีพลังงานที่ดี คนที่เราอยู่ด้วยคุยด้วย มีความสุข มีความสบายใจ และทำให้เราเป็นคนที่เติบโตไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 ดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ มันจะทำให้ตัวเรารู้สึกดี รู้สึกรักกับตัวเองมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราทานอาหารที่มีประโยชน์ เวลาที่เราออกกำลังกาย ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเราเอง มันจะเป็นการคลายเครียด เป็นการผ่อนคลายสุขภาพร่างกายและจิตใจของเราที่ดีมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 4 อยู่กับตัวเองค่ะ ปิดโซเชียล ไม่ต้องคุยกับใคร เลิกเสพสื่อต่างๆ อยู่กับตัวเองไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรสักวันละ 10 นาที หรือว่าจะเป็นการนั่งสมาธิวันละ 20 นาทีก็ได้นะคะ การที่เราได้อยู่กับตัวเอง มันทำให้เราได้คลีนพลังงานลบๆออกจากจิตใจของเรา แล้วมันทำให้เราเนี่ยมีสมาธิ มีสติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ พัฒนาตัวเองด้วยการฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเราทำให้เราได้มีความรู้พัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็เป็น 5 วิธีที่จะช่วยขจัดพลังงานลบออกจากตัวของเรา และเป็นการเสริมสร้างพลังงานดีๆทำให้ตัวเราพัฒนาเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ